ของทั้งสองทีมครับจะเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับกระสาประการครับหมายเลข15ณัฐวัฒน์หมายเลข5ธนพลเต็มพร้อมหมายเลข6ธานินผู้เจริญ เกมเริ่มครับในช่วงครึ่งแรกครับฝั่งของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีธัญบุรีครับ ในชุด สีน้ำเงินนะครับ ขณะที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับในชุดสีขาว แล้วลากเข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วคืนมาตรงนี้ได้ยิงอัดติดบล็อกครับแล้วแถว2ยิงสวนเลยครับหลุดกรอบออกไปครับ โอกาสได้จบสกอร์หนแรกของเกมนี้ครับธัญบุรีครับดูอีกทีนึงครับจิ้มย้อนมาแล้ว ยิงตรงนี้นี่ ติดบล็อกก่อนแล้วจังหวะยิงสวน แล้วตรงนี้เปิดเข้ามาได้มงโอ้โห ดูอีกทีครับ จังหวะลากตะลุยขึ้นมาครับทางซ้าย ได้เปิดบอลมันฉลับนิดนึงครับแล้ว จังหวะขึ้นมงนี่ออกไปทางขวา แล้วเล่นกันจังหวะเดียวครับ ลากพาขึ้นมาครับอิสวเรศ มองในกรอบแต่เลือกให้สั้นๆเอาเลยครับควบเข้ามาลูกนี้ได้จิ้มเข้าไปไหม มันเข้าหน้าต่างครับ โอ้ จังหวะนี้นี่ ดูครับจังหวะ แตะแล้วกระชากเข้ามาในกรอบโทษแล้วจิ้มลูกนี้ ศิวกรพาขึ้นมาเองครับศิวกรโดนชนและได้ฟาวล์ครับจังหวะ ได้ควบมาแล้ว เจอชนนะครับผู้สินให้สัญญาณ เป็นซ้ายครับเลือกยิงเลยแต่เบาเกินไปเหมือนจะสองจิตสองใจครับดูครับจังหวะได้ปั่นดูแล้ว บอลที่ศตวรรษ ให้ อัธพลต้องย้อนคืนแล้วก็ จบครึ่งแรกครับ
หมดเวลาในการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับทั้งสองทีมก็ยังทำประตูกันไม่ได้นะครับเสมอกันไป0-0นะครับ
กลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับทั้งสองทีมก็
ช้างยูแชมเปี้ยนคัพ ปีที่3ครับ
ในครึ่งเวลาแรกนะครับยังไม่สามารถทำอะไรกันได้นะ
เกมในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม
0-0 นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้งสองทีมนะครับ
A ครับ ครึ่งแรกครับ นั่นของมทรธัญบุรีครับในชุดสีน้ำเงินนี่ยังเสมออยู่กับ
ก็เปลี่ยนฝั่งนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลครับในชุดสีขาวอยู่0-0ครับและจังหวะนี้ขึ้นมาของมหิดลเปิดโอ้โหแรงเกินไปครับข้ามนี่ เอาแล้วบอลไม่ออกด้วย ค่อยๆจะโยกตัดเข้ามา ฝากใกล้ๆก่อนครับ ทางมหิดล
ด้วยนะครับว่า
ฝากมาครับที่อัตพล แล้วเลือกครอสข้ามมาครับเก็บได้ครับธนพล ฝากไกลๆ พงปนดเปิดด้วยซ้ายเข้ามาจะพักโอ้เจอชนไว้ครับ ผู้สินไม่ได้ว่าอะไร บอลมาต่อของ มหิดลครับขึ้นมานิพิษพล ย้อนกลับไปตั้งที่วงสกอร์เลยครับ แต่ก็ ฝนยังไม่ได้ตกลงมานะครับแล้วตรงนี้จิ้มให้เอายังได้ต่อครับทางมหิดลฝากต่อบริเวณหน้ากรอบเขตโทษโยกเข้าขวาโดนจิ้มไม่ได้ก่อนยิงสวนเลยก็แรงเกินไปอีกครับ อิสระเรศครับดูครับจังหวะได้ซัดเอาครับบอลของ มหิดลเอาบอลยาวมาถึงทางพงปนดด้วยครับพงปนดไปกับบอลได้ดีนะครับพงปนดดึงรอเพื่อนก่อนเพื่อนรอในกรอบอยู่2คนพงปนดพยายามจะคึงไปคึงมาครับ ฝากไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาก่อนแล้วตั้งป้อมเปิดเข้ามาก็โดนโขกไว้ได้ บริเวณหน้าหัวกะโหลกได้จับแล้วยิงก็บดเกินไปครับ จังหวะได้เก็บตกจากหน้าปากประตูนะครับแล้วกดด้วยซ้ายครับ บอล ของมทรธัญบุรีครับข้างหน้านี่มีชูมือขออยู่ครับครับเลือกวางมา แล้วเกี่ยวได้ด้วยครับธนวิทย์ค่อยๆจี้เข้ามาครับธนวิทย์สับขาหลอกมองในกรอบหักข้อมันยังสไลด์ไว้ได้ครับ ต้องชมเลยครับ ในของธานินครับ จังหวะกระชากมาเนี่ยสวยแล้วครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่จังหวะจะเปิดจะเป็นคนเปิด ธนวิทย์เปิดเข้ามาเสาแรกเอาแล้วโขกตรงนี้ จิ้มได้แถว2ยิงสวนก็เหินข้ามคานออกไปครับครับจากจังหวะเตะมุมนะครับ เปิดมาแล้วนวพลครับได้กดลูกนี้ บอลยาวขึ้นมาครับของมหิดลในกรอบเก็บตกได้แล้วจิ้มลูกนี้ 1-0 ครับโอ้ได้ประตูที่ต้องการแล้วครับมหิดล จากหมายเลข10ครับ โอ้ทางด้านของ พงษ์ปนดแก้ววิเชียรครับไกลขึ้นครับ ดูครับจังหวะเปิดเข้ามาแล้ว เหมือนจะพักนิดนึงแล้วจิ้มเข้าไปครับ ดูอีกทีครับ จังหวะเปิดแล้วโขกสกัดไม่ดีเลยครับเกมรับของมทรธัญบุรีแล้วมาเข้าทางของ แล้วบอลเปิดมาโอ้โหคว้าไว้ได้ครับดูครับ จังหวะฟรีคิกเปิดยาวมาก็ต้องชมวันนี้ครับทางธนินี้ออกมาไม่มีพลาดให้เห็นเลยครับ ย้อนคืนมาแล้วเปิดลูกนี้เอาขวาหลุดมือแล้วยังตามไปแล้วบอลกระชอกออกมายังหาจังหวะยิงได้แถวสองยิงเลยก็ปัดไม่ได้ครับจากจังหวะที่เกือบจะรับบอลหลุดมือครับคือจังหวะไปรับหลุดเลยครับแล้ว โดน ยิงสวนแล้วยังปัดไว้ได้ ดูทีเนี่ยคว้าแล้วหลุดมือครับ แล้วโอ้โห คือพยายามจะหาจังหวะยิงครับพงษ์ปนศสุดท้ายมาเข้าทาง ธนวิทย์ น่าจะลองเองเลยครับธนวิทย์กดติดกำแพงบอลชันแลบมาก็เข้ามือของธนิตแล้วก็ จบเกมครับบุกมาเก็บ3คะแนนได้ครับทางด้านของ มหาวิทยาลัยมหิดลครับก็เอาชนะทางด้านของ ทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีไป1-0นะครับโดยได้ประตูจากหมายเลข10ครับ ทางด้านของพงษ์ปนศแก้ววิเชียรครับทำประตูในช่วงครึ่งหลังครับทำให้พวกเขาประเดิมสนามในฟุตบอลช้าง U-Champion Cup ในการเก็บ3คะแนนครับ